กลับมาติดตามรายการกันนะครับ มีคุณผู้ชมของเรานะครับ คุณพิพัฒน์บอกว่าติดตามมาจากงาน SET in the City นะครับเราไปประชาสัมพันธ์ช่องของเราในงานด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ตามมาจากงานแล้วก็หวังว่าถ้ามีเวลานะครับสนใจเรื่องหุ้นก็เปิดดูรายการเราได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวไปคุยกันต่อกับ Stock of the Day วันนี้จะคุยหุ้นตัว SAWAD กันนะครับ ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวคุยกับคุณวทัญ จิตต์สมนึกนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์ของบล.พายครับคุณวทัญสวัสดีครับ
สวัสดีพี่บอยครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับโอ้ถือว่าท้าทายเหมือนกันที่ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่เราหยิบตัว SAWAD มาคุยกันขอ main idea ก่อนทำไมหยิบตัวนี้มาฮะ
ผมว่าราคาหุ้นมันถูกครับ อะไรหลักๆเลยนะครับคือเรามองกันที่
อืม ครับ
<coughs> เรามองที่ valuation ครับ จริงๆเอ่อเดี๋ยวเอากราฟผมขึ้นมาแล้วจริงๆ ราคาหุ้นใน เอ่อ SAWAD เนี่ยลงมา เอ๊ะผม share screen ได้ยัง มีไหม เอาจอผมขึ้นได้ไหมครับ โอเคเอ่อประเด็นหลักๆเลยคือผมคิดว่าราคาหุ้นมันลงมาเลยครับพี่บอยเอ่อวันนี้ราคาหุ้น
ครับ
SAWAD อยู่ประมาณสัก อ่าสิบหกบาทด้วยกันนะครับ แล้วสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผม เอ่อสะดุดใจกับตัว SAWAD จริงๆเลยก็คือเรื่องของ valuation ครับคุณบอยนะครับ
อืม
เพราะว่าวันนี้เองเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ พี อี หกเท่าครับพี่บอย
<laughs> ใช่
หกเท่านะครับ
อืม
เฮ้ย
อืม
เกินไปเปล่าหกเท่านะครับคือก่อนหน้านี้ตอนที่สมัยยุคที่พวก
อืมครับ
กลุ่ม non-bank มันแบบบูมๆอะครับเคยเทรดแบบยี่สิบเท่ายี่สิบกว่าเท่า
เออ ใช่ ใช่
วันนี้หกเท่า
ครับ
โอ้
อืม
แล้วถ้าไปดู การเติบโตของเขาอะครับ มองปีหน้าไปเลยไม่ต้องมองปีนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
ปีหน้าเนี่ยโตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับตัว SAWAD นะครับ เอ่อ พี อี หกเท่า โต สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อคุณบอยและท่านผู้ชมดูวันนี้ปันผลนะครับ ปันผลกลุ่ม non-bank เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
บ้าไปแล้ว
ครับ
ปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ non-bank นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
จากที่เคยไม่เห็นปันผลเลยเนาะตอนนี้กลับมาเป็นหุ้นแบบปันผลแบบ
นะครับ
มากกว่าแบงก์บางตัวแบงก์ใหญ่บางตัวอีก
โอ้ยคือ เออ แล้ว แล้วคือถ้าเกิดเทียบกับแบงก์ใหญ่จริงๆอะ แบงก์ใหญ่ปีหน้าเนี่ย ผมว่าแบงก์ใหญ่ปีหน้าเต็มที่ก็โตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
สามเปอร์เซ็นต์ เต็มที่อะ อ่ะโตเท่า
อืม
จี ดี พี เลย แบงก์ใหญ่ปีหน้าก็โตสักเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าดู non-bank non-bank โตสองหลักนะ เอาดิ
อืมเพียงแต่ว่าบางบางคนก็ต้องสงสัยสิฮะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เขาเคยกังวลกันมากว่า
โตสอง
non-bank เนี่ยจะจะโดน เอ็น พี แอล เล่นงานหนักกำไรจะหายไม่กล้าปล่อยสินเชื่อ
อ่า
แล้วเรามองว่ามันโต
เออ
สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลที่มาที่ไปเรามองยังไงครับ
คือที่มาที่ไปก็คือว่า เอ่อ ตัวเขาเขาเริ่มควบคุมคุณภาพสินเชื่อมากขึ้นครับพี่บอย คือไม่ได้ปล่อยมั่ว
อืม ครับ
คือเริ่ม เริ่มดูลูกค้ามากขึ้นว่า เฮ้ย รายไหนที่ พอจะไปไหว พอจะไปได้ ก็จะปล่อยให้ แต่คือคือก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
non-bank ทุกตัวนะครับ เอ็ม ที ซี SAWAD ติดล้ออ่ะ
อืม
คือเร่งในการปล่อยสินเชื่อ แล้วพอเร่งมากๆ ปรากฏว่า เฮ้ย อ้าว งานเข้าแล้ว
ครับ
เริ่มชำระกันไม่ได้ ก็เป็นหนี้เสียไปแต่หลังจากนี้
ครับ
non-bank เริ่ม คุมในแง่ของตัว สินเชื่อมากขึ้น เริ่มพิจารณาตัว
อืม
เอ่อลูกค้ามากขึ้น ก็เลยทำให้เรื่องของสำรองหนี้เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ
อืม
เลยทำให้ปีหน้าเนี่ยกำไรของ non bank เนี่ย
อะฮะ
ยังมีในทิศทางที่ดีขึ้นอยู่สองหลักนะครับ
อืม
วันนี้จริงๆเข้าใจว่าติดล้อติดล้อก็เริ่มฟื้นตัวได้นะ
ครับ ใช่ๆอืม
นะครับ วันนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยจริงๆเข้าใจว่า SAWAD ก็ขึ้นนะวันวันนี้อาจจะโดน โดน take profit บ้างนะครับแล้วผมคิดว่าอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของดอกเบี้ยครับ
ครับ
มีโอกาสสูงมากที่กนงเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยต่ออีกสัก
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บน
อืม
บนความหวังว่าอ่ะอย่าเรียกว่าบนความหวังเลยบนความที่รู้สึกว่าเศรษฐกิจไทยดูค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็
ครับ
เงินเฟ้อเองก็ต่ำซึ่งถ้าเกิดลดดอกเบี้ยจริงๆก็จะเป็นบวกให้กับหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยครับผม
อืม อืมต้นทุนการเงินเขาอาจจะลดลงนะครับแต่ในส่วนของการปล่อยสินเชื่อใหม่ในอนาคตนะครับมันยังเพิ่มได้อยู่เหรอหรือว่าจริงๆเขาไป
ใช่ครับ
maintain แล้วก็ไปไปควบคุมคุณภาพแทน
อ่าเนี่ยถ้าเกิดเราดูนะครับสินเชื่อเองเนี่ยปีหน้าเองเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะขยายตัวได้อยู่สำหรับตัวการขยายตัวของตัวเอ่อสินเชื่อของตัวเอ่อตัว SAWAD นะครับแล้วปีหน้าเองเนี่ยกำไรก็ยังดีขึ้นอยู่อันนี้ก็คือเรื่องของการเอ่อสินเชื่อเราจะเห็นว่าปีหน้าเองเนี่ยเรายังคาดการณ์ว่าสินเชื่ออาจจะยังเติบโตคือเห็นไหมครับว่าก่อนหน้านี้สินเชื่อมันมันเร่งไปแรงใช่ไหมพอมันเร่งไปแรงก็เจ็บไงเร่งไปแรงเร่งเร่งปล่อยแรงๆมากก็อุ้ยอ้าวงานเข้าดิครับเจอ
ฮะ อืมใช่ อืม อืม
เรื่องของ เอ็น พี แอล แต่หลังจากนี้เนี่ยเขาเริ่มควบคุมมากขึ้น
ครับ
นะครับก็เลยทำให้สำรองหนี้น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เอ็น พี แอล ดีขึ้นนะครับแต่ค
อืมุ
ณภาพสินเชื่อหรือว่าการขยายตัวเนี่ยยังยังไปได้นะครับผมก็เลยคิดว่าเออมันเป็นจุดที่น่าสนใจนะแถมได้เรื่องดอกเบี้ยมาช่วยอีกนะครับ
อืม ครับ แต่พวกจำนำทะเบียนอะไรพวกที่ผ่านมานี่โอ้โฮขาดทุนป่นปี้กับพวกรถยึดเพราะว่าราคารถมือสองมันลงมาตลอดเลยเนี่ย trend นี้มันจบยังครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้มีทิศทางดีขึ้นครับพี่บอยเอ่อเรื่องของการเรื่องเรื่องของการขาดทุนลดยึดเนี่ยน่าน่าจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าเรื่องของการควบคุมสินเชื่อเนี่ยเขาทำทำต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับหลังจากนี้เราเราน่าจะได้เห็น
อา ครับ
non bank เนี่ย
อืม
เติบโตแต่เป็นการเติบโตที่มั่นคงมากขึ้นจะไม่ได้เติบโตแบบหวือหวานะแต่จะเป็นการเติบโตแบบอย่างเงี้ย
อืม ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นการเติบโตที่ บนสินเชื่อที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ แต่ขนาดแบงก์ใหญ่เนี่ยเขายังไม่ค่อยกล้าปล่อยสินเชื่อณตอนนี้เลยนะคือคือเรามองว่า Non-bank เขาเขาจะกล้าแล้วก็ขยายพอร์ตสินเชื่อในช่วงเวลาแบบนี้จริงๆเหรอครับมันมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะไม่ได้โต สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราคาดหวัง
คือก็อาจจะมีdownside บ้างอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ผมว่ายังยังไงยังไงก็ตามแต่คือเราต้องเข้าใจบทบทบริบทของ
อืม
non bank นิดนึงนะครับคือ
ครับ
ในภาวะแบบนี้ด้วย ด้วยภาวะที่เศรษฐกิจอาจจะฝืดเคืองเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันอาจจะเป็นคุณดีให้กับ non bank ด้วยเพราะว่าอาจจะทำให้
อืม
มีลูกค้าเดินเข้ามาหามากขึ้นเพราะว่าอาจจะประสบปัญหากับการแบบขาดสภาพคล่องขาดอะไรพวกนี้แล้วก็จะทำให้คนนะเข้ามาเข้ามาหาเขามากขึ้นเขาก็คงพิจารณาแหละครับว่าเอ๊ะรายนี้เป็นยังไงสิน
อืม ครับ อืม
คือพอจะสู้ไหวไหมถ้าสู้ไหวเขาเขาก็คงสู้แต่เกิดถ้าเกิดสู้ใหม่จริงเขาก็เขาก็อาจจะไม่เอาก็ได้ผมก็เลยคิดว่าเออแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีนะแต่ผมคิดว่าความต้องการเงินน่ะมันจะมากขึ้นเพราะเพราะเศรษฐกิจไม่ดีนั่นแหละนะครับแต่เขาก็คงเลือกลูกค้ามากขึ้นว่าเออเอ้ยฉันจะเอาเธอไหมถ้าเกิดเอาก็คือเขาคงพิจารณาแล้วว่าเออรายนี้มีโอกาสที่อาจจะเรียกว่าชำระชำระให้เขาไหวและเรื่องการขาดทุนลดยึดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับแต่หลักๆสุดสุดท้ายหัวใจก็คือเรื่องของ
ครับ อืม อืมครับ
valuation ครับที่
อืม
ปันผลสูง พี อี ต่ำ
ครับ
เออเออลืมลืมดู book เร็วนี้ book ศูนย์จุดแปด แล้วต่ำ book แล้วนะ
<laughs>
โอ้โหคือ
ทุกตัวเลขนี่บ่งชี้เลยว่าโอ้โหราคามันลงมาเยอะจริง
ใช่ใช่ครับ
อืมครับ แต่แน่นอนคนก็อาจจะเปรียบเทียบ non bank ตัวใหญ่ๆอ่ะสามตัว เอ็ม ที ซี SAWAD ติดล้อเนี่ยนะครับ
อืม
โดยส่วนตัวของพายเองทำไมเราหยิบตัวนี้มาคุยกันอีก สอง ตัวถ้า compare ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วมันมันแต่ละตัวมีจุดเด่นกันยังไงครับ
จริงๆตัวอื่นนะครับยัง valuation อาจจะยังไม่ไม่ไม่เท่ากับตัว SAWAD นะยังติดล้อเองเนี่ยผมเข้าใจว่าในแง่ของ
อ๋อ
valuation เองเนี่ยก็อาจจะยังยังดูยังดูแล้วยังยังสูงกว่านะครับอย่างอย่าง
อืม
พี อี จริงๆ พี อี ก็ใกล้ๆกันนะครับแต่แต่จริงๆต้องต้องบอกตรงว่าในแง่ของ dividend yield เนี่ย SAWAD จะให้ให้ที่ให้ในอัตราที่ดีกว่า และถ้าเกิดดูเปอร์เซ็นต์การ
อืม
growth อะครับ
ครับ
อย่างติดล้อเนี่ยโตได้ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับในปีหน้าเนาะสองพันยี่สิบหก
อ่าฮะ
แต่ถ้าไปดู
อืม
SAWAD เนี่ย SAWAD โตได้ตั้งเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าถ้า compare กันแล้วเนี่ยผมคิดว่า SAWAD มันดูแล้วมันค่อนข้างน่าสนใจทั้งในแง่ของ growth แล้วก็ปันผลดีกว่าแล้วก็ผมเข้าใจว่า
อืม
อาร์ โอ อี SAWAD ก็ อาร์ โอ อี ติดล้ออาจจะดูดีกว่าแต่จริงๆก็ใกล้ๆเคียงกันประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ซึ่งทางอืม
จริงๆ
เชิญต่อเชิญต่อ
ต้องต้องบอกตรงว่าได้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 ทั้งกลุ่มได้ได้ได้ทั้งกลุ่มเพราะว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าเริ่มเห็นมีแรงเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาในกลุ่มตัวตัว
ครับ
non bank อยู่อย่างวันนี้ติดล้อเนี่ยเริ่มเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้แล้วเนี่ยก็เห็นว่าวันนี้กราฟเริ่มเริ่มกลับมาได้นะครับ
อืม ในเชิงกราฟนี่เป็นยังไงวิเคราะห์ให้เราฟังหน่อยสิครับ
จริงๆผมว่ากราฟ SAWAD เริ่มโอเคนะเราเริ่มไม่เห็นไม่เห็นจุดต่ำสุดใหม่แล้วเริ่มเริ่มตั้งทรงได้นะครับแล้วก็เริ่มมีแท่งเขียวปราปลายเข้ามาจากก่อนหน้านี้ที่แบบว่ามันมันแบบมันลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วผมคิดว่าตลาดเองจะจะคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อดอกเบี้ยของกนง.ที่เดี๋ยวน่าประชุมเร็วๆนี้นะครับก็เลยเห็นว่าแรงเก็งกำไรในกลุ่ม
อืม ครับ อืม ฮะ
non bank เริ่ม
อืม
เริ่มกลับมาแล้วแล้วผมคิดว่าวันนี้ดอกเบี้ยไทยอาจจะลง ศูนย์จุดสองห้า แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าหลังจากนี้อาจจะลงได้อีกนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อไทยต่ำแถมเศรษฐกิจก็ขยายตัวดูมี downside มากครับพี่บอยเพราะว่าตั้งแต่เห็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเองเนี่ยเริ่มดูแล้วแผ่วๆมากแล้ววันนี้เองเนี่ยเริ่มเห็นผลกระทบแล้วผลกระทบผ่านผ่าน
ครับ นั่นน่ะสิ
เอ โอ ที ผ่านผมผมคิดว่าหลังจากนี้อาจจะได้เห็นผลกระทบผ่านตัว
อืม
ตัวค้าปลีกอีกก็เลยพยายามมองหาหุ้นอะไรที่แบบเฮ้ย
ครับ
มันอยู่โซนล่างแล้วมันไม่แพง
อืม อืม
แล้วการเติบโตยังพอไปได้ปรากฏว่าเออ SAWAD มันดูดูได้อยู่นะครับ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันหลายคนเคยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการออกหุ้นกู้ชุดใหม่ๆของบรรดาบริษัทจดทะเบียนไทยสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะฮะ
อ๋อ อ่า คือต้องบอกตรงๆว่า SAWAD เองเนี่ยยังมีเรื่องของตัวอ่า liquidity ที่ค่อนข้างยังยังดีอยู่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ให้ดูนิดนึงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยอ่าตัวภาระดอกเบี้ยเองเนี่ยยังยังไม่ได้สูงมากนะครับจริงๆวันนี้อ่าตัว
ครับ อืม
debt equity ของเขาอะครับสำหรับตัว SAWAD เองเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้สูงมากครับประมาณสักหนึ่งเท่าสองเท่าแต่คือ
อ๋อ
อ่าต้องบอกตัวว่า character ของกลุ่มนี้มันก็ debt equity อยู่ประมาณนี้ประมาณสักมันอาจจะสูงกว่าหนึ่งเท่านะครับอยู่ประมาณสองเท่าสองเท่าปลายๆแต่ก็ต้องบอกตรงว่าความสามารถในการชำระหนี้ของเขาเนี่ยยังยังค่อนข้างน่าน่าน่ายังดีอยู่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาในการเรื่องของการการ
ครับ อืม
roll over นะครับเพราะว่าอย่างเข้าใจว่าล่าสุดเอง
อืม
เอ็ม ที ซี เพิ่งประกาศขายหุ้นกู้ไปนะก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับเอ่อธุรกิจนี้เนี่ยยังมีสภาพคล่องที่ดีอยู่นะครับแล้วก็มีแล้วก็มีความสามารถในการชำระหนี้ที่ค่อนข้างสูงไม่ไม่มีอะไรน่ากังวลกับประเด็นนี้ครับ
ครับ โอเค อืม อืมอืม ตลาดบอนด์โดยรวมอาจจะไม่ได้ถึงกับ แบบเหมือนช่วงที่ผ่านมาที่คนกลัวกันมากขนาดนั้น มันมันเริ่มเริ่มพอจะจะขายได้มีสภาพคล่องกลับมาแล้วถูกไหม
ใช่คือคือที่ผ่านมาเองเนี่ยอ่า คือตลาดบอนด์ต้องแบ่งนิดนึงครับว่าเป็นเป็นตลาดบอนด์ที่อยู่ในใน sector ไหนถ้าเกิด sector ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมคิดว่าคนอาจจะกล้ากล้ากลัวๆกันนิดนึงเพราะว่า
อืม โอเค
ยอดขายอสังหาไม่ค่อยดีเนาะใช่ไหมครับสภาพคล่องก็อาจจะอาจจะตึงๆนิดนึงแต่พอมาดู
ครับ
มาดูในส่วนของตัว non bank เนี่ยต้องบอกตรงว่าสภาพคล่องหรืออะไรก็ตามก็ตามแต่เนี่ยยังยังค่อนข้างจะอ่าดีอยู่นะครับแล้วอย่าง เอ็ม ที ซี เนี่ยออกหุ้นกู้มาก็ขายได้ค่อนข้างดีก็แสดงว่าตลาดเองก็เชื่อมั่นในในธุรกิจนี้นะครับก็ผมคิดว่าโอกาส
ครับ อืม
default ไม่ไม่น่าเป็นไปได้ครับเพราะว่า
อืม
สสภาพคล่องในมือยังค่อนข้างแน่นอยู่
โอเค ทางพายเราทำราคาเหมาะสมของตัว SAWAD ไว้เท่าไหร่ยังไงบ้างบนหลักการอะไรครับ
เอ่อทำไว้ที่ ยี่สิบสามบาทห้าสิบ ครับก็ upside เข้าเข้าเข้าใจว่าน่าจะเปิด เปิดค่อนข้างค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นที่เราออก paper ไปราคา SAWAD อยู่มาสิบเก้าบาทแต่ตอนนี้ราคาหุ้นมันอยู่มาสัก
อืม
สิบหกบาทนะครับ upside ยังเปิดอยู่ค่อนค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในในแง่ของตัว เอ่อ valuation เนี่ยก็ใช้วิธีเรียกว่าเป็นเอ่อเป็น Gordon Growth Model นะครับซึ่งถ้าเกิด back กลับมาเป็นตัว เอ่อ พี บี วี แล้วเนี่ยก็อยู่แค่มาหนึ่งเท่าครับไม่แพงนะครับพี่พลอยหนึ่ง
อืม
หนึ่งเท่า
<chuckles>
book value
ใช่ๆๆๆ
หนึ่งเท่าเองนะครับ
อืม
หนึ่งหนึ่งเท่าแล้วก็กลับมาเป็นที่ประมาณแปด
ครับ
แปดเท่า พี อี คือก่อนหน้านี้กลุ่มนี้เคยเทรดยี่สิบเท่า
อืม อืม
เคยเทรดแบบยี่สิบกว่าเท่าด้วยกันวันนี้เองเนี่ยลงมาอยู่ในจุดที่แปดเท่าแล้ว
ครับ
คือบางตัวอาจจะหุ้นลงมาถูกก็จริงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี growth เนี่ยมันก็มันก็สมควรที่มันจะถูกใช่ไหมครับแต่หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่
อืม
เฮ้ยเออ พี อี แปดเท่า book หนึ่งเท่า
ฮะ
แต่การเติบโตเนี่ยเอาว่าขี้เหร่ขี้เหร่ยังไงก็น่าจะได้เห็นสัก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
มีความเสี่ยงอะไรที่จะต้องระมัดระวังตัวนี้ไว้ไหมครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจแหละครับถ้าถ้าเกิดว่าเขากลับมาเรียกว่าปล่อยสินเชื่อแล้วและลูกค้าดันชำระไม่ไหวขึ้นมานี่ก็เป็นความเสี่ยงก็คือเรื่องเรื่อง เอ็น พี แอล เรื่องสำรองหนี้ก็เป็นความเสี่ยงแต่ผมแต่ผมเชื่อว่าเขาจะพยายามควบคุมนะ
ครับ
จะพยายามไม่ได้แบบบูล้างผลาญจนเกินไปนะครับ
อืม อ่า โอเค ได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่วันนี้คุยกับทางพายก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณคุณวทัญมากเลยนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ